นี่ครับเราไปเจอ เจอเครื่องกลึงนะครับ เนี่ย เจอเครื่องกลึงเก่านะครับ เนี่ย เราซื้อมา ร้านของเก่านะครับ เนี่ย เราซื้อมานะครับ เขามีเป็นชิ้นๆครับ เราจะมาทำการประกอบดูว่ามันจะคุ้ม จากราคาเท่านี้เราสามารถเราซื้อมาไหม ว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยครับ ของเก่านะครับ เครื่องกลึงเก่าครับนี่ นี่เราทำการถอดออกแล้วครับ สายพานมันจะอยู่ในนี้ครับ นี่ครับสายพานมันครับ ถอดออกมันจะมาซ่อมนะครับ ว่า ราคา ว่าจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ ถอดออกมาแล้วครับนี่ นี่ครับ ครับทำการรื้อครับ แม่ รื้อออกเป็นชิ้นๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับชิ้นมันก็ รื้อออกมาดูก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ นี่มันคืออะไรครับ นี่มันคืออะไรหล่นมาอยู่ในข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวดูครับว่ามันคืออะไรตัวนี้ คือน็อตอะไรอยู่ในนี้ ก็ทำการรื้อแล้วนะครับ เราทำการประกอบ หรือซ่อม
ไหม นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มันตัดตัดยังไง ไม่ตัดเลยเหรอ ไม่ล้มเหรอ เดี๋ยวนะสองตัดนะ ซื้อมา ด้วยงบสามพันครับ เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่ เราจะมา บำรุงใหม่ครับ ปลุก ปลุกใหม่ครับปลุกชีพใหม่ ชีพใหม่ ชุดนี้ ทีละชุดนะครับ นี่ครับ ทำการล้างก่อน ทำการล้างก่อน ชีดใหม่ครับ การล้าง ใช้เวลาครับ ใช้เวลาออกนะครับ ใช้เวลาออกครับ ต้องใช้เวลานะ ใช้เวลาครับ
นี่ครับเอาออกเรียบร้อยแล้วครับนี่ หลุดแล้วครับ อืมหลุดมาแล้ว นะครับงานซ่อม บำรุง ซื้อมาเป็นชิ้นนะครับ ซื้อมาเป็นชิ้น ซื้อเครื่องกลึงมาครับมันแยกชิ้นๆมาครับเห็นที่ ร้านของเก่าครับลองมาซ่อมดูครับว่า ราคาประมาณเนี้ย ซ่อมแล้วมันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนครับนี่ของที่มันขาดไปกลึงใส่ใหม่นะครับ นี่ครับตัวโยก ตัวเกลียวนะครับเนี่ยมันไม่มีครับเราก็ทำการ ใส่ใหม่นะครับ อืมขันแน่นเลยครับ อืมขันแน่นเลยนะครับ อืมแน่นนะครับ ดูว่าโยกได้ไหมอ่าโอเค โยกได้นะครับ อัดเข้าไปอีกครับอืม อืมครับ ดูครับว่าโยกได้ไหมครับ โอเคครับโยกได้นะครับเนี่ย ครับเนี่ย ครับ ครับ โยกได้นะครับ โยกได้นะครับนี่เนี่ย แล้วเราจะซ่อม ให้เสร็จแล้วก็ว่า ราคาประมาณนี้ ราคาประมาณนี้ว่ามัน นี่ครับ ชุดเกลียวนี้เราซ่อมหมดแล้วนะครับนี่ชุดนี้เผาเพลเรากลึงหมดแล้วนะครับนี่ ที่รวมๆนะครับ ที่หายไปก็มีเพิ่มนี่ครับ เดี๋ยวเพลาหายครับ นี่ นี่ครับ เราหาย นี่ครับ ชุดครับอันนี้หายไปครับมัน มาใส่สปริงใส่ลูกปืนอันนี้ก็ เอาน่าจะเสียหมดครับก็มากลึงใหม่พอกกลึงใหม่นะครับนี่ชุดนี้ ชุดนี้ทำร่องริมใหม่ทุกอย่างครับเนี่ย ครับนี่ นี่ โอ้โอ้นี่ครับ เนี่ย อืม เนี่ย นี่นะ ว่ามันจะจับแค่ไหนราคาประมาณนี้ เราซื้อมาเป็นชิ้นๆนะครับไม่ได้เป็น ครบ อันไหนหายเราก็กลึงใหม่ครับ อืม หลังประกอบนะครับ ขันแน่นครับ โอเคครับ นี่ นี่ครับนี่ นี่นะครับ โอ้เจ๋งครับนี่เริ่มเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับเนี่ย โอเคครับ อืมโอเค เริ่มเป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับนี่ นี่ เจ๋งมากอืม ใกล้สำเร็จแล้วนะ อืม อืม ใกล้สำเร็จแล้วใกล้ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ อืม ใกล้จะสำเร็จแล้ว นี่ครับเดี๋ยวเราพยายามจะทำให้มัน เสร็จสิ้นนะครับกระบวนการ นี่ มันไหนขาดเราก็ตัดใส่นะครับ ตัดใส่ ตัดเหล็กมาใส่ใส่ยาง เหล็กมาใส่ใส่ยาง แบบนี้ด้วย ตัดให้ครบ ทำแบบตัดเหล็ก ให้มันครบนะครับ อืม อืม ครับ ซื้อมาเป็นชิ้นแล้วต้องมาทำแบบอันไหนหายแล้วก็มาทำแบบใส่นะครับ ท้ายสุดนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทำขาตั้งเสร็จค่อยมาลงให้ดูอีก